แดดร้อนค่ะพาน้องนัทเข้าสวนเก็บมันค่ะ อันนี้ลูกมันนะคะ หัวมันอยู่ในดินค่ะ วางถังลงแล้วจับสองมือค่ะ อีกมือหนึ่งจับต้นมันไว้ค่ะลูกมันจะได้ไม่ขาด โอเคค่ะ ลูกมันนะคะ
หลุดเลย
กล้องก็อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไม่โฟกัสแม่มองไม่เห็น เอาไปนึ่งไปต้มนะคะ เหนียวหนุบ นึบนับนึบนับ
แม่มันอยู่ตรงนี้ แม่
อ๋ออันนั้นมันเล็กเกินไปไหมลูก
นู่นนู่น อยู่ในนู้น
โอ้ นี่ค่ะ มันไหนล่ะ กล้อง นี่ค่ะมัน